แพทเทิร์นลายนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นลายต่อไปที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมกันนะจ๊ะ ลักษณะของลายก็จะเป็นต่อดอกสี่มุมนะจ๊ะ ต่อสี่มุมแบบนี้ 1 2 3 4 มี4มุมนะ ลักษณะของการต่อดอกก็จะคล้ายๆกับการต่อหลายๆคลิปที่พี่อ้อสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมกันนะ ส่วนนี้เป็นชิ้นงานด้านหน้านะ พลิกกลับมาก็จะเป็นด้านหลังของชิ้นงาน ลักษณะของลายก็จะคล้ายๆกัน ลายนี้ถักง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็ว พี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆทุกๆท่านก็สามารถถักตามได้ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะจ๊ะ พี่น้องท่านใดดูไม่ทันก็กดหยุดก่อน แล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้ พี่อ้อใช้ไหม Summer Soft นะจ๊ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น Summer เบอร์ 16 เป็นของวีนัส เป็นอะคริลิก 100% ส่วนเข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้ เบอร์ 8 หรือว่า 0.7 มิล อุปกรณ์นี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะและชิ้นงานของพี่ๆน้องๆเองที่จะนำไปปรับใช้ ก็ลองปรับใช้ให้เหมาะสมนะจ๊ะ
สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ในบางช่วงพี่อ้อจำเป็นจะต้องตัดเสียงบรรยายออก เนื่องจากว่าฝนกำลังตกหนักนะจ๊ะ ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆทุกท่านไว้ด้วยนะจ๊ะ
พี่อ้อถักขึ้นมาจนถึงแถวที่8แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวตรงจุดนี้นะมุมนี้เราจะเริ่มต่อกันแล้วนะจ๊ะ มุมที่ขึ้นต้นอยู่มุมนี้นะก็จะได้ทั้งหมด8แถวแล้ว1 2 3 4 5 6 7แถวที่8คือแถวสุดท้ายพี่อ้อถักมา1มุมแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ต่อดอกกันนะจ๊ะ ในส่วนของชิ้นงานที่พี่อ้อต่อไว้ แล้ว1 2 3 4 5 5ชิ้นนะ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อชิ้นนี้กัน เวลาเราต่อมุมนะเราก็จะต่อลักษณะนี้นะพี่อ้อจะพูดไว้หลายคลิปนะจ๊ะเวลาเราต่อมุมสี่เหลี่ยมต่อไม่ยากทุกมุมก็จะต่อเหมือนกัน ดอกนี้เราจะต่อตรงจุดนี้นะ1 2 3เนี่ยพี่อ้อจะเริ่มต่อจากจุดนี้นะจ๊ะ ตรงจุดนี้แถวสุดท้าย ในส่วนของแต่ละมุมเราจะคั่นด้วยโซ่5ดังนั้นเวลาเราต่อหลังจากเราถัก1กลีบแล้วเราก็จะถักโซ่2พอได้โซ่2แล้วเราก็พลิกมาด้านหลังของดอกที่สำเร็จแล้วนะจ๊ะ เราจะถักลงไปในโซ่หลักที่3หรือว่าจะลงไปในห่วงแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่ทุกคนแล้วกันนะทำได้เหมือนกันหมดจ้า เกี่ยวไหมออกมาแล้วก็คั่นด้วยโซ่2พลิกกลับมา ถักอีก1กลีบในหลักเดิม แล้วก็รวบพร้อมกันหรือว่า double crochet นั่นเอง3ครั้ง รวบมาแบบนี้นะจ๊ะเสร็จแล้วเรา คั่นด้วยโซ่2ข้ามไปต่อในส่วนของดอกที่สำเร็จแล้วลงไปในช่องนี้เลย เกี่ยวไหมออกมา โซ่2พลิกกลับมา ช่องนี้นะ เลื่อนห่วงออกมาแล้วก็โซ่2พลิกกลับไป ดึงไหมผ่านออกมาตามด้วยโซ่2เวลาเราต่อก็จะเป็นลักษณะ เหมือนเป็นตารางเหมือนกับที่เราถักโซ่ปกตินะ1 2พลิกกลับไปกลับมาสลับไปสลับมานะจ๊ะ เห็นไหม ลายจะออกมาเหมือนกัน1 2สลับกันไปสลับกันมานะ เราจะถักแบบนี้นะจ๊ะ สลับไปสลับมาจนกระทั่งมาถึงมุมนี้นะ ลักษณะการต่อที่เห็นก็จะเป็นลักษณะนี้นะ พี่อ้อก็จะต่อมาถึงมุมนี้แล้วนะ ตรงมุมนี้หลังจากเราถักหนึ่งกลีบแล้ว เราก็จะถักขั้นด้วยโซ่สอง แล้วเราก็เกี่ยวมาที่ มุมนี้นะ หลังจากนั้นเราถักอีกหนึ่งกลีบ แล้วก็ต่อด้วยโซ่สองสลับไปสลับมาแบบนี้นะจ๊ะ ตรงนี้โซ่สองแล้วนะ ตรงมุมเราก็จะถักพอหนึ่งคอ3ครั้งหรือ double crochet 3ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกัน ขั้นด้วยโซ่สอง พลิกมาด้านหลัง เกี่ยวแล้วก็ดึงไหมผ่านออกมา1 2พลิกกลับมา ลงหลักเดิม double crochet ลงไป3ครั้ง แล้วก็รวบพร้อมกันขั้นด้วยโซ่สอง เสร็จแล้วก็มาที่ด้านหลังของอีกหนึ่งชิ้นนะ ดึงไหมผ่านออกมาโซ่สอง สลับกันไปสลับกันมา โซ่สอง จะได้ออกมาลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะถักต่อสลับกันมาเรื่อยๆจนมาถึงมุมนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถักกลับมาจนจบชิ้นงาน ตรงนี้ลองถักต่อกันดูนะ วิธีการถักก็จะเหมือนกัน เหมือนที่พี่อ้อถักสลับให้ดู เดี๋ยวพี่อ้อจะถักต่อจนมาถึงมุมนี้แล้วก็ถักมาจนจบชิ้นงานนะจ๊ะ พี่อ้อก็ต่อมาถึงอีกหนึ่งมุมนะจ๊ะ ตรงนี้โซ่สองเสร็จแล้วเราก็ ถัก double crochet ลงไป3ครั้ง แล้วก็รวบพร้อมกันแบบนี้ คั่นด้วยโซ่2พลิกกลับมา โซ่หลักที่3หรือว่าลงในช่องนี้เลยก็ได้แล้วแต่เรานะ1 2พลิกกลับมา ถัก double crochet 3ครั้งรวบพร้อมกัน ก็คืออีกหนึ่งกลีบ ในหลักเดียวกัน ในหลักหรือในมุมเดียวกันแบบนี้นะ1 2 3 4 5ตอกมาแบบนี้แล้วนะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะถักด้วยโซ่5จนมาจบที่มุมนี้นะ เวลาเราต่อลักษณะจะเป็นแบบนี้ ส่วนนี้เราก็ถักต่อกันเลยนะ จบด้วยโซ่5นะจ๊ะ แล้วก็เลื่อนห่วง ล็อกด้วยโซ่1แล้วก็ตัดไหมเก็บปลายไหมไว้ด้านหลังของชิ้นงานนะ เดี๋ยวหลังจากพี่อ้อรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานกันอีกครั้งหนึ่งนะ เวลาต่อก็จะต่อมาลักษณะนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พอพี่อ้อนำไปรีดแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ เราจะเห็นลายชัดเจนยิ่งขึ้นนะ พี่ๆน้องๆลองนำไปปรับใช้กันดูนะ ด้านนี้เป็นด้านหลัง ของชิ้นงาน ส่วนนี้เป็นด้านหน้า ลายนี้ก็สวยนะ ลองนำไปปรับใช้กันดู นำไปถักเป็นสบายก็ได้นะจ๊ะ น่าจะสวยอยู่นะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า